องสาม
ไปเดินต่อ
ปิดเทอมนี้ เราไปฮาร์เบอร์แลนด์กันครับ
เดี๋ยวไปเดินดูแป๊บนึงระหว่างรอแม่สแกน เดี๋ยวมันจะมีหลายโซนนะแต่โซนที่มันเป็นของ Mega Habour land จริงๆเนี่ยจะเป็นอยู่ชั้น2ข้างบน ด้านล่างเนี่ยถ้าอยากเล่นต้องซื้อแยกต่างหาก ของจริงอยู่ตรงนี้เราจะไปเล่นของ Mega Habour land ก่อนเพราะว่านั่นแหละจะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุด อันนี้คือแค่โซนเล็กๆนี่คือแค่รถ bumper battle อันนี้จะเป็น Roller Land แต่ว่าอันนี้ต้องเล่นเป็นก่อนนะครับ ฮะ แล้วก็จะมี โซนที่เป็นโซน Roller Land ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโซน jump อยู่ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นรถขับรถแบบเบาๆ ขับรถช้าๆเฉยๆ นี่ไงอยู่ข้างบน zipline นี่
อันนี้คงต้องโตนิดนึงนะลูกแล้วก็
รอบหนึ่งมันต้องมีแบ่งทีมมายิงกันอันนี้ก็เป็นโซนจัมป์แต่ปะโต้เล่นได้ ใช่ใช่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืมโฟโต้ ถึงแล้วถึงแล้วโอเค เอาว่าคำส่งให้พ่อดูสิ ระดับไหน big kid แล้วนะ ฟิลล่ะ เล่นได้ทุกคนเลยค่ะ Feel good feel good เล่นได้ค่ะ Feel เป็น feel good อยู่ในระดับไหนแล้วครับลองดูซิ small kid หรือว่าเป็น big kid โอเคอย่ายืดสิเป็นได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วโอเค ไปเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง
ที่มาเมื่อกี้ไง
ที่วาร์ปมาเมื่อกี้
ไปวาอยู่ไหนนะ ไปหาเองเลย
เรวา
ปึ๊บปึ๊บ ก็ครับ ก็ครับ เอาอยู่ไหนอ้าวเพิ่งเห็นโอเคโอเค จะว่าไปว่าไปไหนพ่อหาอยู่เนี่ย
ไปเล่นกับพี่สิ ยิงต่อสู้
จะตกออกมาแล้วนะปะโต้ นู่นไป เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาถือไป
เอาอีกอ่ะลาก
ห่วงยางไปกินที่ พี่กู๊ด เดี๋ยวพ่อไปอยู่ตรงแถวภูเขาไฟนะ
โอเคไป
เฟรมขับดีๆโฟโต้น้องฟิวอะ ระวังชนเพื่อนระวังชนเพื่อน ไม่ใช่ฟิวซะหน่อย
อ่ะเหยียบตรงปุ่มแล้วจับเชือกครับเหยียบตรงปุ่มขึ้นไปจับเชือก
ได้ไหมอึ๊บ อึ๊บเอาเท้าเหยียบตรงปุ่มเออ อึ๊บอีกนิดนึงโอเค ไป
Feel good Feel good.
แค่ไหน <laughs> มาเร็วจัง
ฮะพอยังไม่ทันได้ถ่ายรูปดีๆเลย นี่ไหมอันนี้ไม่ไกลไม่เหนื่อยด้วยเดินขึ้น ตรงนี้ไป
หนึ่ง โว้
อ้าวพอเหรอรอบเดียวเอง เปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนเอาไหนคะเอานี้เหรอ เปลี่ยนอีกแล้วเอาไหนดีล่ะ อันนี้ไหมนี่ข้างในก็มี ตัวไหนอะตัวไหนถามบอกพี่ก่อนใช่ไหมสกูตเตอร์เหรอ อ่ะบอกพี่ค่ะบอกพี่ค่ะ ทำไมชอบอันนี้อ่ะ มันดิ้นได้เหรอ
เฟรมแป๊บนึง โอ้ยแม่นมากแม่นมาก โอ้โหสามลูกติดกัน โอ้โหสี่ลูก ห้าลูก ว่ายไม่โดน ไม่โดน ได้ไม่โดนแล้วอ่ะ โอเค โอเค ไม่โดน โอเค โอ้โหสองคน ไม่โดน เยี่ยม เยี่ยมมาก ขอโทษอันนี้บ้าง เอาฟิวยิงซิโดนไหม ตกแล้ว ได้ถึงแล้ว
ไม่ใส่หมวกกันน็อกกับใส่ ฟิวอ่ะไม่เห็นหรอกเพราะฟิวมันอยู่ไกลมาก ไม่เป็นไรถ้ามาอีกก็จะชวนอีกโอเค
พอดีฟิลไปวิ่งเล่นอยู่
แต่ที่เจนอยากเล่นที่สุดคือด้านบนนะ ยังไม่ได้เล่นเลย
ตรงไหน Little Bill
บน มันของเด็ก
มันของเด็กลูกฝั่งนู้นจะเป็นของ baby ข้างบนน่ะเฟวายังเข้าไม่ได้เลยเพราะเขาบอกว่าของ baby
โอ้ยอยากเข้าจริงๆแต่มันไม่ได้คุณจัง
อืม
สรุปแล้วก็หมดเวลาสำหรับ Mega Habour land นะคะอันนี้อยู่ที่สาย
เป็นยังไงบ้างอะ สัมภาษณ์หน่อยครับเล่น Mega Habour Land แล้วเป็นไงบ้างครับ
เล่นนะ ครับ มันเป็นครั้งแรกครับมันเป็นความฝันของผมที่จะมาที่นี่ครับ แล้วผมพอได้มาครับผมดีใจมากเลย
อือหือ
และผมก็หวังว่าจะได้ไปสาขาอื่นอย่างเวสทีครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ โลกเลยโลกไม่มีอยู่ที่สุด
มาแล้ว แล้วโฟโต้ความประทับใจที่นี่มีอะไรบ้างครับ
มันกว้าง
กว้างมากเลย
ครับผมใช่มันแบบกว้างใหญ่มากเลยครับที่เก็บรองเท้าก็ดีมาก
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย มาสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยสิ
ก็ ใช่นะครับแต่ว่ามันยังมีชั้นล่างสำหรับคนที่มี super pass ครับทำให้ เราสามารถเล่นด้านล่างทั้งด้านล่างและด้านบนได้
อือหือคราวหน้าผมจะมาเล่นโซนไหนดีครับ
ด้านล่างดีกว่าครับ
มาเล่นด้านล่างเหรอ
เราเล่นด้านล่างบ้างครับที่นี่ด้านล่างเราเล่นด้านบนแล้วแต่เราก็สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้ครับมันจะมีทางขึ้น
อือหือ อืม ชอบเล่นอันไหนมากที่สุดของ Harbour Land
ทุกที่เลย
ทุกที่เลยเล่นทั่วหรือยังครบหรือยังเนี่ยดูสิ
ไม่ครบตรงด้านบน
ใหญ่มากเลยเนี่ยเล่น
ฮาร์เบอร์บูโดเลอร์ไม่ได้ไป
อ๋อ ข้างบนนั้นเป็นของ baby
แต่ถ้างั้นผมก็ไปหมดแล้วแล้วก็ของน้องที่ไปว่าไปปะ
อือหือ ได้ข่าวว่ายิงปืนแม่นมากเลย
หรอครับ
ยิงโดนไปกี่ครั้งครับ
10 20 ครั้งครับเพราะว่าไม่ได้มาเล่นครั้งเดียว
อืม
แต่เฟรมก็ไม่แพ้
อือหือ
ก็หวังว่าจะได้ไปเล่นเวสเกตนะความฝันที่ผมจะไปเล่นเวสเกต
ที่นี่ก็ไม่แพ้เวสเกตนะครับใหญ่พอๆกันเลย
เวสเกตใหญ่กว่าครับ
เคยเห็นแล้วหรือ
ถ้าเรามาที่นี่เราจะสัญญาว่าจะเปลี่ยนเสื้อของตัวเอง
อะไรนะ
เปลี่ยนตัวเอง
เหรอคะ ชอบเล่นได้ป่ะชอบเล่นอะไรที่สุด ชอบเล่นอะไรมากที่สุด
ชอบเล่น ชอบเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์อันไหนนะภูเขาไฟหรือเปล่า
สีม่วงแล้วก็สีขาวสีส้มแล้วก็ภูเขาไฟ
อือหือ
แล้วก็โยเย
อือหือ
แล้วก็ที่วัน
ค่ะ
เทวันชอบ
ครับ
เพราะว่า ก็เด็กชอบให้ตัว
โอเค